สวัสดีค่ะ พี่น้องอยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ กับเช้านี้นะคะศรีสะเกษพี่น้อง เตยล่าหัวกะแล้วค่ะ กำลังลงจากเวทีเนาะค่ะพี่น้อง คือหมานแท้ ว้าย อ้าย บ่ต้องห่วงหาพระเอกโลด หาพระเอกโลดได้นางเอกแล้ว <laughs> แม่นบ่ สิบ่คืออยู่บ่ซั่นเด แน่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  <laughs> คือสะดุดล้มซั่นเด เป็นอะไรคะ
แม่ฉี่รองเท้าขาดแล้ว
ว้ายคือสมมุติมันสะดุดล้มเนาะว่าหั่นเนาะ คนสะดุดล้มเนาะซั่นเด ส่งงานค่ะป๊าดจักรูปเนี่ย เอาหน้าคือดำ ทำไมหน้าดำ
นี่จมูกเยอะดำปีเลย
ทำไมหน้าดำเดี๋ยวดูจมูกสิหมดสวยเลย บอนเขาเจ้าลิ้นเงาะลิ้นหยังกันนะเพิ่นเอามาเปะอันเนี้ยพี่น้อง
หนังคือดำ
<laughs> ว้าย
ผู้ชายก็ทำอย่างนี้นะ
พี่หอมรู้ไหมหนูตามหาพี่หอมทั้ง
หยุด
พี่หอมไปไหนมา
ในล็อกค่ะ อย่านอนเห็นนอนอยู่ค่ะอย่า เห็นนอนอยู่จ้าอย่ามาเถียงนะ โอ้ยเห็นไหมเนี่ย แตก โดนลมนะไม่ไปช่วยเลย บุญลงไปค่ะ
พี่หอมขอถ่ายได้ไหม
แขนล่ะ มาน้ำ หัวเกาะไปเลยหัวเกาะกันนะ
มันบ่ดำมันหนูอยากได้
สิอยากได้ดำไปให้หยังสันนี่
ไม่หนูอยากได้แบบเขาเจ้าอยู่หนาเวที
โอ้ย
เห็นค่ะเอามันก็มือบ่
บ่ได้บ่ได้ไม่ ได้ไม่ได้ ไม่ได้ อยากมาดำด้วย จะไม่ด่าดำยัง
ไปมานซุมือ ไปเก็บของลูก ให้ลูกส่งงานละบ่ ถ่ายแล้ว ไปพี่น้องบัดนี้ให้น้องเปลี่ยนสุดสค่ะขอบคุณความหักความแพงเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็แพนกล้องไปทางอื่นค่ะบัดนี้ อันนี้ไปพูดอะไรนี่
เต็มอยู่
ของใครนะ โอ้พะมดทันดีทันดีเฮ้ย เอ้า
ไม่อะมันให้คนอื่น มันไม่ได้ ไม่ได้
เดียวเดียวเอาเป็นแมว
หนู จมูกตัวเองก็ดำแล้ว
เอาเป็นน่ารัก เอาเป็นแมวแบบบาร์บี้บาร์บี้แมว
โอ้ย
ก็คืออยากคิดแล้ว
เออเห็นยังไงก็อยากเห็นน้ำเขาสันดี
เธอหมอกับมันท่อได้เสียรถ
แรงมาก
พอแล้ว อันนี้ของพ่อมดค่ะ
ผมว่ามดนะครับ
พี่หอ
ทุกคนนะ อันนี้ต้องขอบใจน้องฮักแพงนะ
ครับ
น้ำใจอันเนี้ยต้องกลับคืนไปหลายร้อยเท่า
<laughs> พี่ก็ต้องเกลียกัน รูดลงค่ะ
พวงที่เท่าไหร่คะพี่มด พวงที่สาม
ขอบคุณมากเลยขอบคุณแม่ติ๋มด้วยนะขอบคุณผู้จัดการ และขอบคุณที่ขาดไม่ได้คือขอบคุณแฟนคลับ FC ของน้อง ฮักแพงนะ
ดูนะ
ฮักแพงขอบคุณแม่ฮักแพง
ค่ะหนูอยากขอบคุณพ่อแม่ทุกคนที่ใจค่ะ คอย support คอยสนับสนุนอยู่ตลอดเพราะว่าจะเป็นหนูหรือว่า พ่อมดพี่จอนพี่พร้อม ทุกคนที่คอยช่วยเหลือหนูตลอด ขอบคุณค่ะที่
ขอให้ฮักแพงดังๆเปรี้ยงๆตลอดไปนะฮะขอให้ ปราศจากทุกข์มีแต่ความสุขตลอดไปและให้ดังเปรี้ยงๆอยู่ในหัวใจของ
ดังเปรี้ยง
ตลอดไปนะลูกนะ
ให้ฮักแพงหนูมันซื้อฮักแพงตลอดไปเนาะ
ฮักแพง
ใช่ไหม
ขอให้พ่อแม่ทุกคนฮักหนูแบบนี้ตลอด
แม่
ฮักแบบซ้ำนี่ก็ได้
แต่ฮักไปเรื่อยรักกันหน่อยคนรักกันนานใช่ไหม
ฉันจะลบหน้าเธอ
พ่อหนูอยาก
เห็นเขาอยากดำก็อยากดำน้ำเขาแหม
ให้แต่งให้เธอ
นางแต่งหน้าเองนางแต่งหน้าสวยนะ คนก็งงว่าแต่งหน้าเองคือแต่งงามแบบนี้แหมจะดิ16 ปีแต่งหน้าเองไม่ธรรมดานะพัฒนาเร็วมากเลยนะนี่
นั่งเก่งอยู่
อันนี้จากบ้านน้องแพง อันนี้จากบ้านน้องแพง
ขอบคุณครับ ให้ตลอดเลย ถึงมันจะนั้นแต่มันก็มีค่าทางใจนะขอบคุณหลายๆนะ น่ารักหลายนะ
<laughs> เขาโป้อยู่ด้วยน่ะที่ไทยเขาไม่ได้ด้วยน่ะเขาโป้อยู่น่ะ เออ <laughs> กะสิน้ำไปแกล้งฮอดไตล็อกพี่น้องพี่น้องเบิ่งใส่ข่อยได้บุญนะ <laughs> ไปพี่น้องเพ้นกล้องใบอินเด้อค่ะประวานพี่หอมเพิ่นถอดผ้าอยู่ค่ะ <laughs>
ไปขีดได้มั้ยไปขีดได้มั้ย ไปขีดได้มั้ย เป็นจังซี่ตลอดแหละ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่หยอกให้ซื่อๆนางบ่ได้ซีเรียส แม่น
ใช่
หลายบอก
บ่
แบบไหนนี่ หลายหลายเลยเด้
บ่เป็นหยัง
เบียบอยากหน้าดำ
มันคือทหารเกณฑ์แท้
อันเพิ่นว่าอยากเป็นแมวแต่ว่าพูดได้ว่าเป็นทหารเกณฑ์ว่าซั่น เอาเป็นแบบแมวเด้อค่ะแบบแต่ว่าเป็นทหารเกณฑ์ว่าซั่น
เขียนกับแมวมันคนละฝ่าย
เดี๋ยว มองให้ไหน
แต่อย่ามาเรียกคุณลำใหญ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ยายแหลมอีตอน
ในแล้วก็บ่ได้ไม่ได้ก็บ่ได้เพราะหน้าดำแม่ เข้าไปพี่
เธอ
เป็นอย่างวันนี้วะ ไอ้หน้าดำๆเนี่ย
ไว้ อีแก้วปิ้งไก่
รู้แล้วเพลงอะไร I'm a Barbie girl
เอ
บ่ได้
ย
จะว่าเป็นเขาเป็นบาร์บี้บ่ได้ อีแก้วปิ้งไก่ ขายดีขายดี
มวนๆพี่น้องตอนเช้านะคะกำลังเตยล่าพี่น้องไปค่ะขอบคุณความฮักความแพงนะพี่น้องเด้อขอบคุณมาลัยนะคะพ่อแม่บ้านฮักน้องฮักแพงนะคะ วันที่5พี่น้องเสื้อไผ่แห้งมือที่หาพี่น้องก็ยังฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support ตลอดนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงนะพี่น้องให้ได้หน่อยก็ให้พี่น้องให้ไม่สำนีกันให้ได้ขึ้นแล้วไปเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเด้อบอกเร็วจังหน่อยเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ